จุด หมดชั่วโมงศิลปะแล้ว แต่วาสติยังนั่งแหมะอยู่ที่เก้าอี้ กระดาษบนโต๊ะยังว่างเปล่าขาวโล่ง คุณครูร่างชะลูดชะโงกมาดูแล้วพูดว่า อา หมีขั้วโลกเหนือ นอนอยู่ในหิมะขาวจั๊วเหรอจ๊ะเนี่ย ตลกละคุณครู วาสติพูด หนูวาดอย่างนั้นไม่เป็นหรอก คุณครูยิ้มพร้อมพูดว่า เอานะ ลองขีดขีดเขียนเขียนดูแล้วจะรู้เองว่าเจ๋งแค่ไหน วาสติคว้าปากกาสีขึ้นมาแล้วจิ้มเจ็ดอย่างแรงลงบนกระดาษ อ่ะ คุณครูหยิบขึ้นมาดูอย่างทั่วถึง คุณครูยื่นกระดาษแผ่นนั้นคืนให้วาสติ พร้อมกับพูดเบาๆว่า เซ็นชื่อให้หน่อยสิ วาสติคิดแป๊บแวบๆอยู่แป๊บหนึ่ง ได้ค่ะ ถึงหนูจะวาดภาพไม่เจ๋ง แต่เซ็นชื่อแจ๋วอยู่แล้วค่ะ สัปดาห์ต่อมา เมื่อวาสติเดินเข้าไปในห้องศิลปะ ก็ต้องตื่นเต้นสุดๆเมื่อเห็นภาพจุดจุดเล็กๆที่เธอจิ้ม บัดนี้มันอยู่ในกรอบสีทองอร่าม แขวนที่ผนังเหนือโต๊ะคุณครู จริงจริงแล้วเรา เนี่ยวาดจุดได้เฉียบ เนียบเนียบ กว่านี้อีก วาสติเปิดกล่องสีน้ำ ที่ไม่เคยเปิดใช้ มาก่อนเลยแล้วลงมือทันที วาสติแต้ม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 จุดสีเหลือง แต้มจุดสีเขียวแต้มจุดสีแดงแต้มจุดสีน้ำเงิน ผสมสีน้ำเงิน เข้ากับสีแดงกลายเป็นสีม่วงวาสติลองแต้มสี นั้น ผสมสีนี้ แต้มสี นี้ผสมสีโน้น แต้มแต้มแต้ม จน มีจุดจุด จุดเล็กๆหลายสี ถ้าแต้มจุดเล็กได้ จุดใหญ่ก็ ฉลุย วาสติ ใช้พู่กัน อันใหญ่ ขึ้น ป้ายสี แล้วแต้ม เป็นจุดใหญ่ขึ้น ลงบนกระดาษแผ่นใหญ่ขึ้น วาสติ ทำจุดได้โดยไม่ต้องแต้มจุด สักจุดเดียว สองสามสัปดาห์ต่อมา โรงเรียนจัดงานแสดงศิลปะ ภาพจุดของวาสติ ที่ใครเห็นก็ เป็นปลื้ม เด็กชายตัวกระเปี๊ยก คนหนึ่ง แหงนหน้ามองวาสติอย่างชื่นชม พี่ช่าง พี่นี้ช่างเป็น ศิลปินที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ผมอยากวาดภาพ เจ๋งๆ อย่างนี้ได้ บ้างจังเลย นายน่ะวาดได้อยู่แล้ว ผมน่ะเหรอ คงไม่ได้หรอก ขนาดใช้ไม้บรรทัดตีเส้นยังไม่ค่อยจะตรงเลย วาสติยิ้ม แล้วยื่นกระดาษเปล่าให้ เอาน่ะ ลองขีดๆเขียนๆดูแล้วจะรู้เองว่าเจ๋งแค่ไหน เจ้าตัวกระเปี๊ยกมือไม้สั่น ลากเส้นลงบนกระดาษอย่างไม่มั่นใจ วาสติจ้องลายเส้นหยุกหยิกนั่นพร้อมพูดเบาๆว่า เซ็นชื่อให้หน่อยดิ